เข้าสู่เกมที่ 15 เกมสุดท้ายของการแข่งขันใน week แรกแล้วนะครับ จะตัดสินว่า RRQ Athena Thailand กับ Bigetron จากอินโดนีเซีย ใครจะได้แชมป์ใน week แรกไปครับ ซึ่งคะแนนห่างกันเพียง 6 แต้มเท่านั้นแหละครับ แล้วเกมนี้นะครับ RRQ Athena กับ Bigetron ครับได้ปะทะกันต้นเกมด้วยนะครับ แล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้า RRQ ตายหมดตี้มีโอกาสโดนแซงแน่นอนครับ แต่มันจะจบอย่างไร เราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ
มีคนชาร์จเข้าไปแล้วครับเวลมอสกับอาร์มโจนจะบูใส่ทางด้านของมิสไซครับ T1 ตอนนี้แล้วเดินชาร์จเข้ามาแบบนี้แล้วโดนระเบิดไปเต็มๆสำหรับอาร์มโจน
โอ้โห ผมก็ดูระเบิดไปใส่เขาวิ่งไปโดนระเบิดเขาเต็มๆครับพี่สายเขาปาเบรกทิ้งเอาไว้ แล้วหน้าต่างนี้ฮะผมบอกเลยว่าเขาเน้นอยู่เน้นอยู่ แล้วระเบิดจังหวะที่เวลมอร์กำลังชุบครับแอมโจนกำลังจะลอยคู่ไว้แล้วมาตีมาช่วยด้านหลังก็ยิงเซเดนล่วงไปครับตรงนี้น่าจะต้องมีเบรก แล้วทิ้งตัวลงมาชุบเพื่อนแล้วเซเดนพีเวลมอสพยายามจะฉีกซ้ายออกมา แล้วน็อกได้อีกหนึ่งน็อกได้สองครับโอ้
โอ้ย
double knock ของเวลมอสมามีโอกาสจะเก็บทีวัน3คนหมดเลยครับภูสวัสดิ์ตรงนี้วอร์ดันเดอะเมอร์เดอร์ฮะ
เฉียบเฉียบเลยครับเวลมอสครับตอนนี้เมื่อกี้พีคออกมานี่คือ2น็อกเลยนะตอนแรกนึกว่าตัวเองเนี่ยจะโดนไปแล้วได้ดูอยู่ <laughs> ยอดจุดครับ
โอ้ยโอ้โหของทองสองอันโอ้โหอย่างโก้นะตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ยิงครับผมเพื่อนตายหมดแล้ว
กลับลำทันทีนะฮะตอนนี้สำหรับยอนจุนครับทัวร์ T1 ต้องถอยกลับไปเลยแต่ถอยไปถอยมาจะมาโดนรับอีกทีหนึ่งดูบาก้าครับว่าจะเห็นหรือเปล่า
โอ้ยอนโจเนี่ยผมบอกว่าอยากจะถือไอ้ถั่วสองข้างสีทองนี้แบบยิงกระหน่ำเลยกันนะ
เนี่ยวงมันบีบร่างมาก็น่าจะเป็นคนแรกๆเลยหรือเปล่านะฮะที่เคลื่อนตัวกันมาแต่ว่าซุป77ก็ต้องระวังตัวเหมือนกันนะด้านหน้าไม่ได้อยู่แค่คนเดียวนะครับเพื่อนมาเป็นแก๊งเลยแล้วว่าซุป77ซุป77เปิดเข้ามาจังหวะนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะจังหวะนี้ซุป77ครับดูครับเปิด
เฮ้ย โอ้ย
double knock ไปและต้องปั๊ม
โอ้
first aid ให้ได้ก่อนจังหวะนี้อย่าพึ่งนะฮะขอเวลาแป๊บหนึ่งไมโครบอย
เอาละตอนนี้เพื่อนนะต้องลิ่งฮะต้องเร่งต้องเร่งฮะว่ายน้ำกันให้ไวว่ายน้ำกันให้ไวแล้วซุปเจเจบอกว่าคนเดียวเนี่ยชักจะไม่ไหวแล้วเพื่อนรีบมากันหน่อยแล้วสุดท้ายครับโอ้โหปิดมุมซ้ายไมโครบอยแล้วไฟไล่มาซุปเจตัวเปิดขวาแล้วยิงมาจากด้านข้างครับแล้วเขาจะยิงสแปมใส่ในน้ำก็อีก3คนของทางฝั่ง KOG ยังมาไม่ถึงครับผมท่านผู้ชม
เอาเลยครับฝั่งนู้นก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าฝั่งเราก็กลัวเหมือนกันนะตอนนี้มีว่ายน้ำหนีต่างคนต่างกลัวแต่ว่าไมโครบอยตอนนี้ขับรถเข้ามาแน่นอนว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยจะชัวร์กว่าครับและดูสำหรับไมโครบอยและมียิงกด
ครับผม
P5 เข้าไปกด P5 เข้าไปคอนเซปต์แบบนี้ขึ้นยากเลยฮะ King of Gamer ขับครับ
แม่อย่างกับสงครามโลกนี้ฮะยิงเรือระเบิดใส่รอดักรอไว้แล้วคอนเซปต์เมื่อกี้ฉลับมานิดเดียวฮะไม่โดนฮะโอ้ถ้าเรือระเบิดนี้ขึ้นไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ขึ้นไม่ได้เลยครับผม
โอ้แล้วโอกาสที่จะขึ้นมาดันหน้าครับบิกตอนเรเอเลียนแบบนี้ลำบากแล้วโดนยิงกดในน้ำแน่ๆเลยครับมุมนี้ผมว่าบิกตอนเรเอเลียนไม่น่าปล่อย KOG แล้วครับ
โอ้โหจิตใจเราก็เหี้ยมโหดเหมือนกันนะสำหรับไลเซนครับตอนนี้คือแบบพยายามจะยิงกดคอนเซปต์ไม่ให้ขึ้นมาตลอดเลยนะสำหรับ King of Gamer ครับและ <coughs> รอดูวงต่อไปนะฮะตอนนี้ว่าวงไม่ได้อยู่ล่าง
บน
หรือบน บนเหรอ สาเอ้ย
หมายถึงว่าด้านล่างบนบนครับผม
แห ลุ้นกันเป็นหวยเลยนะฮะจังหวะนี้ครับผมบอกเลย
<laughs> มาแล้วฮะผมบอกเลยว่ามาแล้วฮะในหน้าตรงนี้ฮะจะมาช่วย KOG ไทยเราครับสำหรับอาร์คิวเทน่าแล้วไลเซ่ขับรถมาดักรอไว้เลยแต่มาช้าไปแล้วจีได้ยิงก่อนแล้วลงบักกี้มา
โอ้โห
แบบนี้ลักซี่ฮะน่าจะรู้ตัวแล้วโดนยิงกดเป้าล่างมาของจีได้ครับแต่เกี่ยวไว้ไม่ได้แบบนี้จะเปิดทาง KOG ได้ขึ้นฝั่งมาครับ
โอ้แล้วเขารู้แน่นอนนะเขาเปิดไลเซนได้แบบนี้จะมีการเดินได้ต่อหรือเปล่าสำหรับ RQ แต่ระยะไกลครับลักซี่เปิดฉากยิงมาแล้วรู้ตำแหน่งอีกตัวหนึ่งแน่นอนนะสำหรับ RQ เดี๋ยวดูครับว่าตัดสินใจยังไงส่ง B11 ทิ้งไว้และ3คนที่เหลือครับ D2E G9 เออร์นี่พีคออกขวามาแล้วดูกลางลานโล่มาเลยลักซี่มียิงปีไฟทิ้งอยู่แต่ว่าเออร์นี่เจ็บหนักครับตอนนี้เลือดครึ่งหลอด
โอ้แล้วไล่โอ้โหแล้วเขาขยี้ครับตรงนี้เป้าครับแหมแน่นมาเลยครับสการโอ้โหลากมาของทางฝั่งของลักซี่ครับแล้วเอาจนได้ก็นี่ล่วงมา11พยายามสวนอยู่แล้วสุดท้ายโดนสวนไปลักซี่น็อกเหมือนกันมีโอกาสที่จะเป็นไฟชนะของอาร์คิวเทน่าครับจังหวะนี้ครับแล้วดูไดร์มาเลยเบส11จัดตัวแรกไปก่อนแล้วไมโครบอยอยู่ไกลตรงนู้นเลยครับแยกกันออกไปก็2คนสุดท้ายของพิกตอร์เรเอเลียและจีนายขับรถอ้อมไปแล้วครับดูฮะ
เอาละครับจะปิดกล่องแล้วนะครับแบบนี้พอรู้ว่าเป็น BTR ครับอันดับที่2ตอนนี้เขาต้องรีบตัดแข้งตัดขาอย่างน้อยให้แต้มมันหยุดแค่นี้พอครับสำหรับบริกิตอนเลดเอเลี่ยนและดูระเบิดที่ส่งมาจากกีนายไปนะฮะลูกนี้มงโอ้โหเลยไม่ถึงครับแต่ว่าสแน็คครับไปโดนล็อกนะฮะน็อกไปแล้วสแน็คระเบิดสวนเทรดคืนมาอาทันกิน็อกไป
โอ้ ฮึบ ฮึบอีกนิดนึงออกแรงนิดนึงจีนายถึงไหมระเบิดไม่ถึงครับตรงนี้ช้าไปแล้วแล้วก็ขับรถมาสตาร์ทออกตัวไปแล้วเลือดแดงๆตรงนั้นโดนล่วงมาหนึ่งก็ซักลักซี่ครับโอ้โหแล้วไมโครบอยคนเดียวด้านในโดนรู้ตำแหน่งไม่น่าจะผิดแผนอาเคียวทีน่าต้องปิดพิกตอนให้ได้พวกเขาจะเล่นยังไงก็ได้ถ้าพิกตอนเรเดียตายหมดครับสำหรับในสัปดาห์นี้ของซูเปอร์วีคเอนด์ครับ
แล้วรถมันชาร์จอยู่รถมันชาร์จอยู่แล้วดู G9 ครับพยายามจะหามุมอยู่แล้วเขาขึ้นมาด้านหน้าและ G9 ต้องกดมาและเรียบร้อยครับเก็บบริกิตอนเลดเอเลียจบไปอันดับ16ไปเลยครับทีมแรกฮะ
นี่ฮะโอ้โหใครทำน้องผมนะฮะ G9 บอก KOG นะฮะพี่มาช่วยแล้ว
และโดนเปิดฉากยิงมาเป็น RQ นะฮะที่ดักอยู่ขอบวงตรงนี้มาครับและสเกลนะฮะไปโดนเนโยน็อกไปและบิบิวขับรถวนมาด้านหน้ามาแต่ว่ายังมี G9 และสเกลไปโดนซ้ำออกนอกเกมไปโดยแซดกอดครับ
ถูกต้องครับแล้วดูอาการเคลื่อนตรงนี่อาร์คิโอเทน่าครับเหมือนจะเจอจุดแมททอยครับโอ้เจ้ากว่าจะซัดบอบลงมามีเอกยิงกดลงไปต่ำๆแบบนี้ไม่น่าพลาดแล้วเออร์ดี้ยิงต่อเป็นยูไฮครับแล้วมี11 3ให้ครับตรงนี้ได้2มาแน่ๆครับสำหรับฝั่งของอาร์คิโอเทน่าแล้ววงโล่งเหลือเกินครับด้านซ้ายของมินิเบสนะครับมีแค่เมกาสตาร์และสุดท้ายดีเมกาสตาร์ขึ้นไปด้านบนตรง3แยกตรงคอตรงนั้นครับที่มันเป็นทางเลี้ยวครับแล้วไปอยู่บล็อกเกมมิ่งแล้วมีโนเชนด้านซ้ายและเจอาร์ตอนนี้อยู่น่าจะใกล้กลางวงที่สุดแล้วครับ
โอ้โหทางฝั่งขวานี่ก็หนักหน่วงนะฮะก็ต้องเคลื่อนตัวกันต่อไปนะสำหรับทางฝั่งของ RQ มานะครับตอนนี้มีอยู่5 คิวแล้วนะฮะ เอาละฮะแล้ววิรูไปโดนเพโซนนะฮะน็อกไปแล้วอาร์มโจนก็ไปโดนเพโซนเหมือนกันครับเพราะว่าเป็น้ทีมที่ลงมาด้านล่างแบบช้ามากครับแล้วเวลมอสก็โดนเพโซนมันไม่มีเรือมันโดนดักคอสะพานอะไรหลายอย่างเลยฮะพอมันวงเด้งออกมาด้านล่างแบบนี้ครับ
โอ ใช่ครับ แหมเลือกที่จะไม่ข้ามมาไวแต่ก็ข้ามช้าตรงนี้ก็เสียครับในจังหวะที่วงมันบีบมาถึงวงที่4แล้ว16นาทีครับไม่รู้ว่าวอร์ดัสจะรอดมาได้ไหมในวงกี่คนครับตอนนี้ว่าวงหนีออกไปซ้ายไกลมากๆลูกเขาอยู่ฝั่งขวานู่นแล้วอาร์มโจนไหลไปอีกหนึ่งคนน่าจะเหลือคนเดียวแล้วนะครับสำหรับทีมไทยวอร์ดัสของเรานะครับ และสุดท้ายเวลมอสก็ไปแล้วอีกหนึ่งฮะตรงนี้โอ้โหน่าจะไม่รอดหรือเปล่าฮะโดนวงยาวๆลงมาก็ไม่มีรถอีกกว่าจะไปถึงวงนี่ไกลมาก
โอ้แล้วดูว่ากิวพยายามจะปาระเบิดดักไว้ก่อนนะส่วน RQ บอกว่าไปอีกทางดีกว่านะฮะตอนนี้เพราะว่าให้ B11 นำร่องออกไป
ตอนที่ 13 นั่นเองก็ทางฝั่งของ TSM แล้วยูดูแก๊งก็ตามไปติดๆนะแล้วบีวิวก็โดนยิงมา
อ้าว
RQ เทน่าไปเก็บยูดูสุดท้ายแล้วเมื่อกี้เป็นจัมเปอร์ไปจาก RG9 แล้วก็มี B11 ด้วยยิงแดกนั่นเองครับ
โดนรับมาแต่ว่าบอสซ่าที่ลุกขึ้นมาก็โดน2คนนี้ฮะสำหรับวอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์ส่งออกจากเกมไปเลยครับ King of Gamer Club น่าจบอันดับ10ไป
เอาละฮะมาลุ้นวอร์ดัมเมอร์เดอร์นะครับกับทางฝั่ง RQ แล้ว G9 อยู่หลังอีกทีหนึ่ง G9 หลังอีกทีแล้วเลือดแดงๆตรงนั้นน่ากำลังเติมอยู่ RQ เทน่ามี8แต้ม8 kill มาตินดักยิงใส่เออร์นี่ไปแล้วจบเลยหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหรับจบนะฮะมอบให้กับน้องไปนะฮะสำหรับก๊อตดาก็ขึ้นมาแล้วโอ้โหออนไฟครับซัดไป2ฮะด้านหน้าลูกกงตรงนี้D2E กับเบียร์11วอร์ดัมเมอร์เดอร์ฮะกำลังจะได้แต้มมาจาก RQ Athena ครับท่านผู้ชม
โอ้แล้วกลายเป็นว่าน็อก3เลยครับแบบนี้น่าจะเหลือ G9 คนสุดท้ายครับและ D2E ก็โดนซ้ำไปเออร์นี่ก็ตายไปแล้วด้วยครับ <coughs> โอ้โหขับรถพุ่งเข้ามามันไม่มีพื้นที่แล้วจริงๆเหมือนกันนะฮะพอมันเป็นวงแบบนี้แล้วดู
ใช่ครับ
G9 ครับคนสุดท้าย
แหมรักพี่เสียดายน้องครับตรงนี้ครับผม G9 บอกเอาพี่ไปเลยครับน้องๆ 7 kill นะฮะตรงนี้8
<laughs>
kill RQ 7 kill ของวอร์ดัมเมอร์เดอร์นะครับ
ก็ต้องชมเหมือนกันที่เขาไปเคลียร์เซเนจี้มาทำให้เขามีพื้นที่เล่นต่อมาแล้วก็ดับไปโดนยูรี่ซ้ำออกนอกเกมไป
ครับผม แล้ว G9 แล้ว G9 โดนกดมาอีก G9 โดนกดมาอีกแล้ว G9 เขาวงก็แรงแล้วมาตินนะจะเอาด้วยฮะตัวท้ายบอกว่าให้ผมเถอะครับพี่ผมจะต้องตามแต้มอีกเยอะนะฮะแล้ววงอัปเดตวงที่6ฮะตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะรอดแล้วครับผมสำหรับ G9 อยู่ห่างไกลความเจริญเหลือเกินฮะ
โอ้แล้ววงมั้นไปอยู่กับฝั่งของ
โอ
GXR Cell นะครับตอนนี้
โห
อยู่ตรงกลางเลย3แยกครับ
หนีมันจะหนียังไงแล้วนะครับสำหรับวงฮะตรงนี้ G9 ต้องปล่อยแฮนด์เลยหรือเปล่าแล้วมาตินครับใกล้ๆกับด้านซ้ายโอ้โห
ดูครับปูสโมกมาแล้วฮะสำหรับบล็อกครับตอนนี้มาเป็นหย่อมๆมาเดี๋ยวว่าดูอาทันกี่ครับแม่แกกดพีไฟมาตรงนี้กระสุนพี่มีเป็นร้อยแต่ว่า RQ จบออกไปแล้วครับตอนนี้ฮะโดนเก็บออกนอกเกมไปแล้วหลุยนะฮะไปโดนน็อกไปแล้วพี่เมย์ก็ไปโดนน็อกไปเหมือนกัน
บึ้ม บึ้ม โอ้โหนี่ล่วง2ล่วง3แล้วนะเบอร์เดอร์ครับจบไปก่อนหน้านี้บล็อกเกมมิ่งนั่นเองครับน่าจะติด top 4 top 5ประมาณนี้สำหรับมาตินครับ
ยังนะยังไม่มีใครอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดินเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะหน้าเข้าสิง โอ้โหละงัดเลยละงัดแล้วตะกี้แล้วเข้ามาชิดใกล้แล้วเอาดู MK14 ด้วยโอ้โหแล้วโดนยิงชุดเดียวเลือดมันหายหมดเลยครับปืนมันแรงกว่าฮะจังหวะจบเขาไปเก็บ airdrop มานี่ทีเด็ดแน่นอนนะตกเป็นของเจคอาร์เซลครับยิงไป14 kill คะแนน rank อันดับอีก20ไป34ครับรับเต็มไป19คะแนนเท่ากันของดีเจสกาเลตแล้วเมกาสตาร์14ของวารัตเมอร์เดอร์ RQ เมื่อกี้ได้มาน่าจะมีแตะ10เหมือนกัน
นะแล้วก็
นะครับ
ในหน้าที่2ครับสำหรับทีม Secret 5 คะแนนครับบริเกตตอนไซเนจี้คิงออฟเกมเมอร์คลับ3คะแนนหมดเลย TSM Entity 2 ดูให้อยู่ดูแก๊งบวกแค่1ทีม IND บวก 1 T1 บวก1และบริเกตตอนและเอลิก็บวก3ไงก็
โอ้โห
จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันใน week แรกครับ RRQ Athena Thailand ครับก็สามารถคว้าแชมป์ไปได้ครับด้วยคะแนน 205 คะแนนครับส่วนบิเกตอนนะครับอินโดนีเซียก็เป็นอันดับที่ 2 ครับด้วยคะแนน 189 คะแนนครับยังไงก็ติดตามกันต่อได้ครับใน week ที่ 2 ครับจะไม่มีการรีคะแนนนะครับโอเคไปฟังบทสัมภาษณ์ของ RRQ Athena กันหน่อยเลยครับ
สวัสดีครับ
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 ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสองคนด้วยนะฮะโอ้โหตื่นเต้นเหลือเกิน
โอ้โห มาแพ็คคู่เลยนะครับผม
<laughs> ครับผมแนะนำตัวเลยฮะผู้เล่นสองคนนี้ของ RRQ Athena ครับ
ผมเบียร์11ครับคิวเดน่า
ผม G9 ครับจาก RRQ Athena ครับ
ครับผมคุณโจ๊กคุณเปิดเลยคุณมีคำถามเตรียมมาวันนี้
เป็นยังไงบ้างฮะการแข่งขันในวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลย5เกมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
โดยรวม 5 เกมวันนี้เราทำออกมาได้เรียกว่าดีมากๆครับในวันนี้ครับ
ดีมากเลยถือว่าพอใจกับผลงาน
คือคะแนนเฉลี่ยต่อเกมถือว่าสูงมากครับ
ก็
อ๋อ
สูงจริงๆฮะวันนี้200นะฮะ
แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยมันแตกต่างกับเมื่อวานเยอะแต่ว่าอยากจะสอบถามเหมือนกันว่าวันที่ผ่านมาเนี่ยอย่างวันที่มันแย่ที่สุดน่าจะเป็นวันที่2นะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะสำหรับในวันที่2เมื่อวานน่าจะเป็นวันเมื่อวานนะ
คือวันที่2เราตัดสินใจพลาดหลายอย่างครับตั้งแต่เราคะแนนนำอยู่แล้วเราตัดสินใจที่จะรีบร้อนไปหน่อยก็เลยออกไปครับแล้วก็ การที่เราไม่ได้ลงไปนานก็มีอุปสรรคอย่างหนึ่งครับทำให้เรื่องของการเล่นการมูฟอะไรเงี้ยเราเล่นพลาดไปหมดเลยครับ
อืมโอเคฮะแล้วก็จริงๆตอนนี้ก็แน่นอนแหละคะแนนอันดับที่1แล้ว
ครับ
นะครับในสัปดาห์แรกที่ผ่านไปฮะก็อยากรู้ว่าตอนนี้
ครับ
RRQ Athena ฮะจะรับมือกับหลังจากนี้ยังไงที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ถือว่าคะแนนตัวเองก็ดีระดับหนึ่งแล้วล่ะนะฮะ
เราก็จะเล่นเหมือนเดิมครับแล้วก็เราก็จะศึกษาการเล่นของแต่ละทีมรายการโค้งของแต่ละทีมเราพยายามที่จะ เลี่ยงไม่ให้เจอคนอื่นภายช่วงต้นเกมครับเพราะว่าเราโฟกัสไปที่คะแนนลำดับครับ ส่วนคะแนน kill จริงๆเราไม่ได้โฟกัสมากครับแต่ว่าด้วยความที่ เอาจริงๆด้วยความที่วงมันไม่เข้าครับเราก็ต้องตีพยายามตีตีทุกวงครับ
ครับผม
อืม
เราก็เลยแบบว่าชนะก็ได้อันดับแพ้ก็ออกเลยประมาณนั้น
โอเคครับผมขออีกคำถามหนึงแล้วกันอยากรู้ว่าในฐานะของ
อ๋อ
RRQ Athena ที่ร่วมรายการต่างประเทศมาเรียกว่าประสบการณ์ในโชคโชนแน่นอนนะครับอยากรู้ว่าในการแข่งขันของ
ครับผม
World League ที่รูปแบบออกมาเป็นแบบนี้เนี่ย ทาง RRQ แบบมีความคิดเห็นยังไงที่จะแบบเตรียมตัวในการเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไทม์ไลน์แบบยาวนานเลยทีเดียว
ก็จริงๆตอนนี้เป็นเรื่องของความกดดัน เรื่องของสภาวะของทีมเป็นอะไรที่มีผลมากครับเนื่องจากว่ามันเป็นการแข่งที่ยาวนานความเครียดอะไรพวกนี้สะสมทำให้ฟอร์มการเล่นอาจจะ drop ลงหรือว่าการที่แบบว่า เราเล่นมานานๆเราเล่นไม่ดีเราเกิดแบบว่าเราคิดแบบเรากลัวอะไรเงี้ยมันมีผลต่อจิตใจครับ
อืม
ทำให้เราแมตช์ต่อๆไปเราเล่นไม่ดีครับเราก็ต้องแบบคอยควบคุมคอยเตือนสติกันตลอดครับ
ก็อยู่ที่ว่าเราจะแบบเฮ้ยโฟกัสตั้งสติอยู่กับเกมได้มากน้อยแค่ไหน
เมเนจอารมณ์เป็นยังไง
อ่าเอาละฮะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับแล้วก็ขออีกสักหนึ่งข้อ
<laughs> ยังไม่หมดใช่ไหม
มีทีมอะไรบ้างที่น่ากลัวมีสักทีมไหมมีทีมไหมสำหรับใน World League ครั้งนี้
ในความคิดของ RRQ Athena อ่า
มีไหม
ผมให้ สองทีมนะครับ
ครับผม
ทีมไทยครับ
ทีมไทย
อ๋อทีมไทยหมดเลย
ตัวหนึ่ง
อ้าวสองทีมทีมไทยหมดเลยเหรอ
พี่โก้ทีมอะไร
เอาจริงๆ ผมเคารพทุกทีมนะครับเพราะว่ากว่าเขาจะมาถึงตรงนี้ได้มันต้อง ผ่านอะไรมามากมายซึ่งเอาจริงๆทีมผมก็เป็นทีมที่โชคดี
ครับผม ครับผม
ที่ได้ตัวพิเศษมา
อืม
ก็ถือว่าผมถือว่าทุกทีมเก่งหมดครับแต่ว่าอยู่ที่ว่า
ครับผม
เขาจะควบคุมการเล่นอารมณ์อะไรพวกนี้ได้หรือเปล่า
ครับผม
ยังจุดเด่น skill แต่ละทีมเขาเดือดกับทุกทีมครับตอนนี้
ครับผม
ใช่ต้องยอมรับว่าเขายิงดีกันทุกทีม
ชุดเดียวนี่หาย
เอาเห็นแล้วฮะ
ครับผม มีอะไรจะฝากถึงพี่บูไหมฮะ
ก็ขอบคุณพี่อูมาก
ผมพูดเล่นผมพูดเล่นหยอก
เออ
ครับผมครับ
พี่บูเขาฝากผมมาถามวันนี้
ถามจริงเอาจริงอ่ะ
ไม่มีไม่เป็นไร
เออ
ปั่นจัด
โอเคฮะก็ฝากถึงกองเชียร์ทีมที่ติดตาม RRQ Athena ต้องบอกว่าแฟนคลับเยอะมากๆนะฮะเยอะแบบมหาศาลมากๆเกือบ20,000 คนที่ติดตามรับชมเชียร์ RRQ Athena อยู่นะฮะฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับ
ขอบคุณครับก็ยังไงก็อย่าลืมเชียร์พวกเรา
ก็ ขอบคุณ
RRQ Athena แล้วก็ทีมไทย2ทีมไม่ว่าจะเป็น KOG หรือ Well Done ด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับที่คอยเชียร์คอย support ตลอด
ครับผมโอเคโอ้โหน่ารักมากๆวันนี้ตอบดีด้วยนะฮะโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณ
นะ
RRQ Athena ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสู้ต่อไปครับ